เลย
เด็กชายกวินพิญญา
ชื่อมวย
มาวินสอบุญเลี้ยงครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอบุญเลี้ยงครับ
อยู่ที่
เสิงสางครับ
จังหวัด
นครราชสีมา
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรามั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่พี่
พวกไหนใครเชื่อเนาะตอนนี้วินอายุเท่าไหร่ละ
สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้มาวินต้องมาเจอกับฟอร์จูน
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย ครั้งแรก
ครับ
แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขา วางเกมวางแผนยังไง
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียว
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยที่ไหนมา
ปาจีนครับ
ตอนนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อยเปมั้ง
ปล่อยต่อยครับ ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนน วันนี้เลยมากรุงเทพนี่นะ
ครับ
วันนี้ชั่งต่อย
ครับ
เวทสามสิบเจ็ดกิโล ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเรียบร้อย ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
โลโลครับ
โลหนึ่งได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบหกไฟต์ครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ